อ่ากดอ่ะ
มาเด้อพี่น้องวันนี้เราจะมาทำตำหอยนางรมหอยนางรม ตำแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนำหอยนางรมไปล้างก่อนเด้อ หอยนางรมแซ่บๆ เริ่มจากใส่กระเทียม ใส่กระเทียมตามพี่น้องกินเลยพี่น้องชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเด้อกระเทียม ทีนี้ก็ใส่ผงนัวนะพี่น้อง ผงนัวเด้อใครชอบมากใครชอบมากชอบน้อย ผงนัว ถ้าชอบมากก็ใส่หลายๆสักหน่อยจะได้แซ่บๆใส่สักหน่อยนึงจะได้แซ่บๆผงนัว ต่อมาเป็นกุ้งแห้งเด้อพี่น้องใส่กุ้งแห้งกุ้งแห้งตัวน้อยๆเลยกุ้งแห้งตัวน้อยๆโอเค อันนี้เราตำกินเองนะพี่น้อง เราจะใส่แบบไหนก็ได้ ครกนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะเพราะว่าเราตำกินเองเราไม่กินน้ำตาลนะจ๊ะ นาฬิกาตำจนนาฬิกาหลุดขยับเข้ามาใกล้ๆซูมเข้ามาใกล้ๆเลยพี่ โอ้ โอ้ จ้าเสร็จแล้วลูก มาใส่พริกสดนะพี่น้องเด้อพริกสดพริกสด ตำกินเองเด้อพอไหม
อืม
โอเค พริกสดเราก็ปั่นมาไม่ต้องละเอียดมาก จริงแล้วใช้ข้างนี้แต่มันมองไม่เห็น ครกนี้เราตำกินเองเราไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่าเราไม่กินหวานเลยจ้ะพี่น้องแต่ถ้าใครชอบหวานปลาแรมปลาแรมนะเราก็ใส่ไปสักนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ต้องใส่เยอะเพราะตำเราจะไม่เน้นหวานเยอะนะคะ ทีนี้เรามาใส่มะกอก ไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องให้มันใกล้มากเพราะมันไม่ชัด มะกอกด้วยจ้ะพี่น้องนี่กอกมะกอก ก็ตำมะกอกก่อน ตามมาใกล้ๆ มะกอกเสร็จแล้วพี่น้องเด้อทีนี้เราจะใส่ ว่าเราไม่ใส่นี่ใช่เราก็จะใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าด้วยจ้า ปลาร้าก็ประมาณนี้นะพี่น้องนี่พอดีพอดีเรากิน ก็ ปลาร้าเสร็จก็มะนาวด้วยค่ะพี่น้องมะนาวปาด เดี๋ยวไม่ต้องให้เห็น เพราะว่าเราฝานแต่ตรงนี้จอแค่บีบใส่เอง มาให้เห็นมะนาวด้วยนะมันบีบอ่ะ ให้มันเห็นชัดๆนะ หยิบไปทางนี้อีกสิพี่มองไม่เห็นโอ้โห อันนี้เจ้าแค่บีบใส่เอง อ่ะ
ยำ มะม่วงกุ้งสดเพิ่มหอยนางรม
จ้าต้องรอสักครู่นะจ๊ะ จ้า ทีนี้เรามาใส่มะเขือเทศด้วยจ้ามะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ เอาเผ็ดไหมหนูมะม่วงเอาเผ็ดไหมตัวเอง
ไม่ค่ะ
เผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
เผ็ด เผ็ด กลางก็ได้
ยำมะม่วงปลากรอบเอ้ยมะม่วงกุ้งสดเพิ่มหอยนางรม
ใช่ค่ะ
จ้ะได้จ้ะทำต่อชุดนี้นะจ้ะเดี๋ยวรอสักครู่จ้ะ ก็หอยนางรมที่นี่ มาหอยนางรม ทีนี้ซูมมาให้เห็นหอยนางรมชัดๆไป แครอทด้วยจ้ะพี่น้องใส่เพื่อความสวยงามด้วยแครอท ใส่เพื่อความสวยงาม แล้วก็ มะเขือ เปราะ ใส่ไปเลยให้หมดลูกไปเลยอันนี้ตำกินเอง ตำหอยนางรม หนูไปหลบฝนก่อนก็ได้ค่ะ ตำหอยนางรมหอมแปรด้วยจ้าทีนี้ เอองั้นไหมหอมแปร หอมแปรแล้วก็ถั่วฝักยาว
ไม่ไม่รู้เอาละ
ถั่วฝักยาวชอบใช่ไหมใส่ให้หมดเลยนะ ถั่วฝักยาวด้วยจ้านี่
อ๋อเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
ใช่ลูกชายที่เคยทำงานเซเว่นน้องโอ๊ค
จ้ะอ๋อ อ๋อได้จ้ะได้เลยจ้ะเราก็พูดจะชอบเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
จ้ะได้เลยจ้ะ ทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาคลุก เห็นไหม กินนี่หรือว่าเสร็จ
กินนี่ครับ
กินนี่ คลุกเสร็จแล้วค่ะเอามาซูมให้เห็นเห็นเพิ่งซูมให้เห็นเห็นเข้ามาอีก
อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
โอเคยัง
แล้วก็กดปุ๊บแล้วก็ตัก
เอออ่ะ
ขยับไปอีก โอ้เนาะเอ้ยกดยัง
เสร็จแล้ว
โอเคมาตักเสิร์ฟเด้อจ้าพี่น้อง ตำหอยนางรม เรียบร้อยให้ชัดๆกดออก